2 คนนะครับ คือนายสรศักดิ์หรือเกมขำเล็กอายุ 20 ปีนะครับ อยู่บ้านเลขที่ 91 หมู่ 1 หมู่ 4 ตำบลวัดโคกอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะครับ กับน้องชายอีกคนนะครับนายกิติทัศน์หรือก๊อฟอายุ 16 ปีนะครับ อยู่บ้านเดียวกันเป็นน้องชายนะครับ ขณะนี้ถูก ควบคุมตัวที่คุมพื้นใช่ไหม คุมพื้นที่นครสวรรค์นะครับอายุ 16 ปีนะครับเนื่องจากเป็นเด็กเราแจ้งข้อหาครอบครองยาติด ยาบ้านะครับสำหรับนายสรศักดิ์ ก็มีการเสพยาบ้าเช่นเดียวกันนะครับ สรุปโดยย่อนายสรศักดิ์กับน้องเนี่ย มีพฤติการ มาลักรถจักรยานยนต์ในเวลากลางคืนนะครับ เราจับกุมได้ครั้งแรกเนื่องจาก มีพลเมืองดีนะครับ แจ้งว่ามีรถจักรยานยนต์จอดอยู่นะครับ คันที่สองนะครับ เราก็ให้ตำรวจไปเฝ้านะครับ ปรากฏว่าผู้ต้องหา ในสรศักดิ์นะครับกับน้องชายเนี่ย น้องชายขับรถมา ก็จะมาเอารถที่ลักไว้ตั้งแต่วันที่ 4นะครับ วันที่ 5 เราไปเฝ้า นะครับ เราก็ได้ พร้อมทั้งขับรถที่ลักมาด้วยนะครับในคันแรกนะครับ ในคันที่สีขาวใช่ไหม นะครับ จากนั้นเราก็ขยายผลต่อไปนะครับ เบ็ดเสร็จอีก 14 คันไอ้10รวมเบ็ดเสร็จอีกทั้งหมด 17 คันนะครับ ขยายผลต่ออีก15 คันเบ็ดเสร็จ 17 คันนะครับ รวมทั้งที่ มีการชำแหละไปบางส่วน เราก็ตามไป ขยายผล โดยผู้ต้องหารับสารภาพนะครับ แล้วก็ขยายผล ตามไปยึดรถคืนอีก หลายคันนะครับ ในชั้นนี้ เราได้มีการ แจ้งข้อหาในแบงค์นะครับ ได้คืนมาเป็น รถนะครับที่ผ่านการ รื้อนะครับ สำหรับนาย อะไรนะ สำหรับนายสราวุธหรือต๋องนะอายุ 27 ปีนะครับ รับซื้อไว้ทั้งหมด 4 คันก็อำนวยความสะดวกนะครับ ได้ นำรถมาคืนนะครับเอามาให้นะครับให้เจ้าที่เรายึดมาเพื่อเป็นของกลางนะครับ สำหรับผู้ต้องหาที่จะขยายผล รายต่อไปนี่กำลังขอมาจับกุมได้อีกหลายรายเบ็ดเสร็จเราคืนมาทั้งหมด 17 คัน เป็นเงินทั้งสิ้นก็ประมาณ 680,000 บาทนะครับ เป็นเงินทั้งสิ้นซึ่งเป็นการจับที่เราภาคภูมิใจมากนะครับ โดยเฉพาะสืบสวนเมืองนะครับ ไปดำเนินการและขยายผลด้วยความรวดเร็วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 5 นะครับ ไม่ได้หยุดเลยนะครับ ก็ได้ รถคืนมานะครับ ด้วย วิธีการต่างๆนะครับ ได้ทำให้ประชาชนเนี่ย มีความสุขนะครับได้รถคืนกัน สำหรับในคดีที่ยึดมาทั้งหมดนี้ก็เป็นของตาคี2 คันนะครับ เราก็ได้แจ้งสพตาคีให้มาดำเนินการในกระบวนการต่อไปครับ มีใครจะซักถามอะไรไหมครับ
แล้วทราบว่ามีผู้ต้องหาที่ไปแฝงตัวเป็นพระอยู่คนไหนอะ
ไม่ นายนี่ครับนายสรศักดิ์หรือเกมเนี่ยวันที่มา มาลักนี่ก็ถ
เป็นมีใบสุทธิจริงเลยใช่ไหมครับที่ว่า
บวชที่วัดคลองกลางนะครับมีใบสุทธิไหมใบสุทธิมีไหม ไม่มีใบสุทธิเพิ่งบวชเดือนเดียว กลางคืนน้องก็ไปรับประมาณตีหนึ่งตีสองก็ไปรับออกมาขโมย นะครับ
รับออกจากวัดนี่ไงครับ
ที่วัดไปรับที่วัดโดยมีอุปกรณ์นะครับที่เห็นนะครับ
ชี้หน่อยครับชี้ให้เขาชี้
อุปกรณ์นะครับ
วางให้เขาชี้ก็ได้ครับ
วางที่ชี้ดิ
ลุกขึ้นยืนชี้หน่อย
ยืนชี้หน่อย ครับครับทำยังไงทำยังไงลองทำให้นักข่าวดูสิทำยังไง
ลอง
ลองโชว์สักคันเลย ลองโชว์สักคัน
ได้ไหม
ไม่เป็นไรนะครับก็จะไปบิดที่ลูกกุญแจนะครับ แล้วติดเลยป่ะเครื่องติดเลยไหม
สตาร์ทได้เลย
ติดเลยสตาร์ทได้เลยนะครับรถบางยี่ห้อเอาวิ่งเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราตรวจยึดมาเสร็จเราก็ไปค้นนะครับประสานงานกับท่านเจ้าอาวาสก็ไปพบอุปกรณ์นี้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ เสร็จเรามีอุปกรณ์ที่2ชิ้นนะครับ
ครับท่านครับวัดคลองกลางอยู่หมู่อะไรตำบลอะไร
อยู่หมู่ไหนนะ หมู่สี่ตำบลวัดโคกหมู่สี่ตำบล
วัดโคกอำเภอมโนรม
อำเภอมโนรมนะครับ
เดี๋ยวละเอียดแจกเริ่มแจก
เดี๋ยวรายละเอียดแจกนะครับ
ถามได้เลยครับ
ท่านครับแล้วร้อยเวรนะครับผม
ลองผู้กำกับทำเองไหมเดชาโชติพันตำรวจโทเดชาโชติ แล้วก็พาดด้วยป่ะ
แล้วก็ผมพาทำด้วยครับ
รองผู้กำกับสอบสวนได้ดำเนินการด้วยตนเองนะครับได้พยายามออกหมายจับ คนที่เกี่ยวข้อง
พันตำรวจภาคบัวเรืองครับรองผู้กำกับสืบสอบครับ รถคันนี้จอดทิ้งไว้ตำรวจยังไม่จับไม่ยึดไปเลยก็ไปเฝ้ารถคันนี้ก่อน ไปเฝ้ารถคันนี้จนกระทั่งประมาณ4 ทุ่ม ตัวเขากับน้องเขาก็ขับรถคันนี้มาเพื่อจะมาเอาคันนี้ไปตำรวจก็เลยจับ ได้2 คันแรกแล้วก็ขยายผลไปทั้งหมดนี่เลยทั้งหมดนี่ นี่วิธีการทำงานแย่ แล้วก็หมุน